สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีครับผมณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง สวัสดีปีใหม่ 2564 นะครับดวงดีปี 2564 สำหรับราศีกรกฎนะครับ ชาวกรกฎคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมของทุกปีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาวิเคราะห์มุมดาวนะครับมุมดาวค่อนข้างที่จะ ทำมุมตึงเครียดให้กับชาวกรกฎเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดาวมฤตยูนะครับตอนนี้ดาวอังคารด้วยนะครับทำมุมจตุโกณถึงดาวพฤหัสกับดาวเสาร์นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ตึงเครียดทีเดียวนะครับนอกจากนี้มุมเล็งนะครับเป็นมุมปะทะ จากดาวพฤหัสและดาวเสาร์เล็งลัคนาตรงๆเนี่ยนะครับก็ถือว่า ส่งกระแสตรงถึงลัคนาทีเดียวนะครับ แต่ก็มีจุดดีที่มุมโยกนะครับดาวราหูโยกหลังลัคนานะครับ นะก็มีความตึงเครียดผสมกับเป็นช่วงที่สุขสบายเหมือนกันนะครับเพราะมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสโคจร ในมุม โยกถึงดาวมฤตยูนะครับโคจรเข้า มรณะก็จริงแต่ดาวพฤหัสก็ทำมุมโยกถึงดาวมฤตยูนะครับก็เป็นมุมที่ผ่อนคลายเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เมษาถึงกันยายน 2564 นะครับ ต่อไปวิเคราะห์ดาวใหญ่นะครับดาวมฤตยูอยู่กัมมะนะครับ ก็ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาการงานค่อนข้างจะผันผวนเยอะนะครับ ถ้าดาวมฤตยูของใครเป็นดาวดีนะครับก็มาจากกระดุมพระลาภะก็ถือว่าโชคดีมีงาน มีความคิดปริวัติเปลี่ยนแปลงด้านการงานได้ดีนะครับบางคนเปลี่ยนจากอาชีพหนึ่งไปสู่อาชีพหนึ่งนะครับมีการงานเจริญก้าวหน้านะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิม เป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศการงานค่อนข้างจะเสียหายหนักนะครับ บางคนอาจจะเลิกกิจการไปก็มีหรือออกจากงานนะครับ ในช่วง 4-5 ปีจนถึงกรกฎาคมปี 2565 นะครับ ดูดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ทำมุมนะครับ เล็งลัคนานะครับจริงๆแล้วถือว่าเป็นดวงพิทุบาททั้งคู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์ใครเป็นดาวดีนะครับ เป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคจนมาเป็นสีก็โชคดีนะครับมีโอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะครับ หรือมีโอกาสได้แต่งงานนะครับ คนโสดมีโอกาสได้พบรักและแต่งงานเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียนะครับมาจากอริมรณะวินาศจรเป็นกาลีในโอ้โหหนักทีเดียวนะครับ ท่านจะแตกหักกับคู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านเช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งใครที่เกิดปีมะแม่นะครับที่เป็นปีชงเนี่ยนะครับ ปีชงของคนจีนเนี่ยนะครับคือปีที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนานะครับเป็นละเล็งปีนะครับ ปีมะแม่ก็ตรงราศีกรกฎนะครับนะ ซึ่งโหราศาสตร์ไทยก็มักจะว่า ดาวพฤหัสเป็นดาวดีจะได้คู่แต่จริงๆแล้วดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอริพอเข้าปัตตนิก็มีเหตุให้ทะเลาะกับคู่ได้เหมือนกันก็ถือว่าเป็นปีชง นะครับ นอกจากปีชงแล้วยังไม่พอนะครับดาวยังชงอีกนะครับน่าเป็นห่วงถ้าใครมีดาวเสาร์จรมาเป็นสีเล็งลัคนาต้อง ถือว่าเบิ้ลเลยนะครับทั้งปีชงทั้งดาวชงนะครับ หนักหนาสาหัสทีเดียวนะครับก็ใจเย็นๆนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ไปทำบุญ นะครับ มันทำบุญพระเป็น นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้นะครับทำให้จิตใจให้นิ่งมองโลกในแง่ดีนะครับเพราะท่านจะมีความตึงเครียดเกี่ยวกับคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ ถ้าไม่ประนีประนอมก็มีโอกาสแตกหักกันได้นะครับ มาดูดาว ราหูนะครับดาวราหูเนี่ย จากมรณะมาอยู่ลาภะนะครับถ้าราหูเดิมดีก็ถือว่าโชคดีนะครับ ยิ่งจรมาเป็นเดชเป็นสีก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่มีโอกาสได้มรดกด้วยนะครับใครทำธุรกิจออนไลน์จะได้เงินเข้ามาเยอะนะครับหรือทำนำเข้าส่งออกหรืองานก่อสร้างงานซ่อมแซมนะครับ หรืองานรักษาพยาบาลนะครับจะมีเงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับถ้าราหูใครเป็นดาวเสียมาจาก ดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีเนี่ยนะครับจะทำให้ท่านลุ่มหลงในลาภที่มิควรได้นะครับ บางคนไม่เคยเล่นการพนันไม่เคยเล่นหวยก็ไปทุ่มจนหมดตัวหมดเป็นล้านๆก็มีนะครับเท่าที่เคยดูดวงมานะครับ นะจากปกติเกิดมาจนอายุ 40-50 ปีไม่เคยไปแตะต้องพอราหูเป็นกาลีเข้าลาภะปุ๊บเนี่ยโอ้โหหน้ามืดเลยนะครับ หมดเนื้อหมดตัวครอบครัวแตกแยกนะครับต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับจรเข้าปัตตนินะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ ดาวสุภะเข้าปัตตนิ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในส่วนหนึ่งดาวพฤหัสเป็นอริเข้าปัตตนิด้วยนะครับก็อาจจะมีเหตุให้ขัดแย้งกับคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีถือว่าโชคดีมากทีเดียวนะครับเป็นเดชเป็นสีเนี่ยนะครับมีโอกาสได้แต่งงานนะครับ หรือได้พบรักได้แต่งงานนะครับ หรือได้คู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามาทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ และมีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสจรเสียเข้ามรณะในช่วง เมษาถึงกันยายน 2564 เป็นช่วงที่ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือสูญเสียก็ได้นะครับดาวพฤหัสเข้ามรณะนะครับระวังมีปัญหาเป็นช่วงที่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงที่ดาวพฤหัสเข้ามรณะก็ไม่ควรจะเสี่ยงมากนะครับ เล่นหุ้นเล่นหวยนะครับ ครับโอเค ต่อไปมา ดูดาวประจำตัวนะครับดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีกรกฎนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวที่เคลื่อนที่เร็วนะครับ2 วันครึ่งเปลี่ยนราศีนะครับ แต่ถ้าใครมีดาวจันทร์ในพื้นดวงเดิมดีเนี่ยเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคก็ถือว่าเป็นคนโชคดีนะครับเกิดมามีบุญวาสนานะครับมีโอกาสเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิต ในดวงของสุภาพสตรีใครมีดาวจันทร์เป็นดาวเกษตรเนี่ยนะครับ มหาอุดเนี่ยครับจะเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์นะครับ เป็นคน นมสวยนะครับนมใหญ่นมโตนมสวยนะครับ ใครดาวจันทร์เสียก็ส่วนใหญ่จะนมแฟบนะครับ มาดูด้านการงานกันนะครับ ชาวกรกฎเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆนี่การงานผันผวนปั่นป่วนนะครับ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะเรื่องการงานนะครับบางคนเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับแต่ปีนี้การงานชาวกรกฎจะดีกว่าปี 2563 นะครับ เพราะดาวการงานไม่โคจรวิปริต เหมือนในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปี 2563 ดาวโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลังนะข้ามราศี ทำให้การงานปั่นป่วนเหมือนกันนะครับ งานจะดีไปจากนี้ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนยังดีนะครับดาวกัมมะเป็นเกษตรนะครับการงานยังดีต่อเนื่องเกือบทั้งปีนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าตัวแทนนายหน้าจะได้ลูกค้าคู่ค้าหรือหุ้นส่วนเข้ามาเยอะนะครับ นะเพราะดาว อยู่ในปัตตานีถ้าเป็นดาวดีนี่โอ้โห โชคดีมากนะครับการค้าขายธุรกิจจะมีลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญานะครับ จะได้ลูกค้ารายใหญ่นะครับเซ็นสัญญาการค้าแบบยาวๆเลยทีเดียว 1-3 ปีนะครับ นะเพราะดาวใหญ่ก็อยู่นานก็ให้คุณนานนะครับ เวลาให้โทษใครก็ให้โทษนานเหมือนกันนะครับดาวเสาร์ ทำให้การงานมั่นคงยาวนานนะครับเพราะดาว เสาร์เป็นเกษตรด้วยนะครับสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ยั่งยืนยาวนานครับ ส่วนท่านที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือลูกจ้างเอกชนนะครับจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีการงานก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นนะครับ เมื่อมีตำแหน่งใหญ่ขึ้นก็ทำให้การงาน หนักนะครับ เหนื่อยหนัก ทำให้ท่านเครียดนะครับก็อาจจะมีอารมณ์ เครียดง่ายนะครับ ทำให้มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานคู่ค้าหุ้นส่วนหรือผู้ใหญ่ นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ หรือไม่งั้นบางคนก็อาจจะงานมีปัญหาครับให้ปวดหัววุ่นวายนะครับ เพราะมุมดาวในเรือน การงานทำมุมฉากหรือจตุโกณกับดาว เรือนคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ ตอนนี้ดาวทำมุมจตุโกณกันนะครับในเรือนกัมมะกับดาวปัตตนิเนี่ยนะครับ เรือนปัตตนิเรือนกัมมะกับลัคนาทำมุม จตุโกณถึงกันนะครับ นะเป็นมุมที่ขัดแย้งเป็นมุมที่ปะทะกับลัคนานะครับ และให้ระวังการงานเสียหายในช่วง 14 เมษายน ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2564 นะครับ เพราะดาวการงานจรเข้าเรือนวินาศนะครับ ระวังลูกน้องลูกหลานบริวารสร้างทำให้เสียหายด้วยแล้วกันในช่วงนั้นนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับโดยภาพรวม นะครับ ดวงโชคลาภการเงิน ดีขึ้นนะครับ ยิ่งใครมีดาว เสาร์ราหูหรือดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวดีจรมาเป็นเดชเป็นศรีจะมีโชคลาภรายได้เข้ามามากเป็นพิเศษนะครับ ขอให้เข้าไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับช่วงดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์ย้ายราศีซึ่งจะ อธิบายละเอียดนะครับนะว่า ดาวดีดาวเสียยังไงนะครับให้คุณให้โทษยังไงก็ช่วยกลับเข้าไปดูก็แล้วกันจะได้เข้าใจดวง ของตัวเองมากขึ้นนะครับ เพราะการดูดวงแบบนี้มันก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าที่ควรนะครับ ต้องทำแบบคร่าวๆเป็น guideline ของชีวิตไม่ต้องเชื่อมากนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับ ขอให้เป็น guideline นะครับ คนที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือค้าขายกับต่างชาติเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับทำให้ฐานะการเงินมั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนยาวนานนะครับเพราะดาวใหญ่ให้คุณอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าดาวใหญ่เป็นดาวดีและจรมาดีด้วยนะครับถ้าเป็นดาวเสียจรมาเสียก็เสียหายเหมือนกันนะครับ ชาวกรกฎได้เงินจากโครงการใหญ่ๆเช่น งานซื้อขายอสังหาริมทรัพย์รับเหมาก่อสร้างหรืองานจากคู่ค้าหุ้นส่วนต่างชาตินะครับ ชาวกรกฎ มีเกณฑ์ได้รับมรดกพินัยกรรมหรือเงินประกันชีวิตหรือเงินประกันวินาศภัยนะครับ บางคนได้เงินปันผลจากหุ้นส่วนนะครับ ช่วงนี้ขออนุญาตแชร์เรื่อง โควิดนะครับใครสนใจจะทำประกันเรื่อง โรคโควิดนะครับติดต่อมาได้พอดีเพื่อนให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับ คนเป็นโรคโควิดกันเยอะนะครับ ดูนะครับ รายละเอียดของโควิดนะครับคุ้มครอง 300,000 นะครับเสียชีวิตค่ารักษา 30,000 นะครับ ชดเชยรายวันวันละ300นะครับ นะครับ เบี้ย 435 บาทนะครับถ้าสนใจก็ แอดไลน์เข้ามานะครับขอบัตรประชาชนที่อยู่ที่ส่งกรมธรรม์นะครับเบอร์โทรเพื่อส่งข้อความยืนยันรับประกันนะครับ แล้วก็ให้ระบุผู้รับผลประโยชน์นะครับว่า ชื่อนามสกุลนะครับหรือ แนบบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนมาด้วยก็ดีและระบุว่าความสัมพันธ์นะครับ เป็นพ่อแม่หรือเป็นลูกนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะป้องกันตัวเองไว้นะครับซื้อประกันคุ้มครองไว้ก็ดีนะครับ จะได้ ลดความเสี่ยงนะครับ การประกันก็คือสร้างป้องกันการความเสียหายทางการเงินนะครับแทนที่เราจะเสียเงินค่ารักษาก็ให้บริษัทประกันเป็นคนจ่ายนะครับ โอเคนะครับต่อไปเข้าเรื่อง ความรักคู่ครองนะครับคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักหรือแต่งงานกับคนที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างแต่มีฐานะมั่นคงนะครับ อาจจะเป็นคนไทยหรือยุโรปอเมริกาก็ได้นะครับคนที่แต่งงานแล้วความรักจะมั่นคงมากขึ้นนะครับ ชาวกรกฎเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะครับต้องระวังรักซ้อนซ่อนรักนะครับในช่วงนี้จะมีมือที่3เข้ามาทำให้ครอบครัวแตกแยกร้าวฉาน ยิ่งถ้าดาวเสาร์ของใครเนี่ยนะครับในดวงเดิมเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศและจรมาเป็นกาลีแล้วต้องยิ่งระวังเป็นพิเศษนะครับจะทำให้เกิด ปัญหาหึงหวงหนักหน่วงรุนแรงจนถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันได้นะครับ ในบางคู่นะครับไม่ใช่คนทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะครับนะถ้าอดทนประนีประนอมนะยอมบับเสียบ้างก็มีโอกาสไปกันยืดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ของในดวงเดิมของใครเนี่ยเป็นดาวดีนะครับ จรมาเป็นเดชเป็นสี happy ไม่มีปัญหาครับนะคนโสดหรือไม่มีเกณฑ์ได้พบรักและลงเอยด้วยการแต่งงานกับคู่แท้เป็นคู่รักอมตะนิรันดร์กาลนะครับ เป็นคู่แบบบุพเพสันนิวาสนะครับเกิดกี่ชาติก็ยังรักกันยืนยาวจนกว่าชีวิตจะหาไม่แหมเหมือนอเจ้าเลยนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับคนที่อกหักรักคุดนะ เพราะเป็นเรื่องธรรมดานะความรักบางคนก็สมหวังบางคนก็ผิดหวังมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นะถือว่ารักแท้คือการเสียสละรักอมตะคือรักเขาข้างเดียวเนี่ยนะครับผมนี่เป็นประจำ <laughs> ไม่เคยสมหวังในความรักนะครับเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ด้วยกันเนี่ยคนที่มีดวงแบบนี้ความรักไม่ค่อยสมหวังมีรักมีทุกข์นะครับ นี่แหละมาดูด้านอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับดาวบาปเคราะห์ไม่สัมพันธ์กับลัคนาชาวกรกฎนะครับปัญหาอุบัติเหตุและสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ก็ให้ระวังสุขภาพของคู่ครองคนรักของท่านนะครับยกเว้นใครที่มีดาวเสาร์หรือราหูทับจันทร์ต้องระวังสุขภาพนะครับ มีเกณฑ์เจ็บป่วยเหมือนกันนะครับ ส่วนอุบัติเหตุหรือผ่าตัดนะครับก็มีช่วงที่ต้องระวังนะครับถ้าดาวอังคารของใครเป็นในดวงเดิมเนี่ยนะครับเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศ และจรมาเป็นกาลีทับลัคนาในช่วงวันที่2มิถุนาถึงวันที่20กรกฎาคม2564เนี่ยนะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษ อย่าขับรถอย่าประมาทนะครับ นะต้องระมัดระวังนะครับความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับถ้าเจ็บป่วยให้รีบไปหาหมอนะครับ คำเตือน นะครับ การดูดวงเป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับอย่าเชื่ออะไรมากนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงอะไรที่ทายว่าไม่ดีนะก็อย่าวิตกอย่าเครียดมากให้ระมัดระวังตัวแค่นั้นเองนะครับอาจจะไม่เกิดก็ได้ อะไรที่ทายว่าดีก็อาจจะไม่ได้ดีเลิศก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะครับ อยู่ที่พื้นดวงนะครับนะบุญวาสนาหรือพื้นดวงดีนะก็จะดีมากนะครับถ้าพื้นดวงไม่ดี ทายดีก็อาจจะดีนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่ออย่าหลงงมงายอะไรมากมายนะครับ ยึดถือธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับนะ กัมมุนาวัตติโลโกนะครับ นะเจอปัญหาอะไรก็ลุยก็สู้แก้ปัญหาไปใช้สติปัญญาใช้ความมานะความอดทนสู้ชีวิตไปนะครับไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกลัวนะครับ ข่าวดีนะครับดูดวงฟรีที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ FM 97 นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับตั้งแต่เวลา 4-5 โมงเย็นนะครับเป็นการดูดวงการกุศลนะครับ ผมดูดวงกับอาจารย์ชยุทธวันเกิดนะครับเป็นรุ่นน้องจุฬานะครับเคยอยู่หอจุฬาด้วยกันด้วยแล้วเรียนจุฬาด้วยกันนะครับ แต่เขาเป็นรุ่นน้องเรียนไม่ทันนะฮะ ห่างกันหลายปี เพื่อพิสูจน์ความแม่นนะครับการดูดวงที่สถานีเนี่ยจะแม่นกว่าดูแบบ YouTube นะครับเพราะรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดที่เกิดซึ่งมันจะชัดเจนมากกว่านะครับ นะคือดูดวงไม่ต้องเสียตังค์นะครับผมดู เชิญพิสูจน์ความแม่นได้นะครับ หรือต้องการพิสูจน์ ความแม่นส่วนตัวนะครับช่วงนี้ลด 50% สู้โควิดไปด้วยกันนะครับ รับประกันไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับ มาดูว่ามีคนคอมเมนต์ว่าแม่นกันเยอะทีเดียวนะครับ อยากจะหาว่าโม้นะครับขอโชว์หลักฐานนิดนึง ครับ ล่าสุดนะครับเนี่ยเขาบอกว่า ความรักไม่สมหวังโชคดีเรื่องการเงินมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบเยอะ4 ปีที่แล้วมาก็มีคนยุโรปหรืออเมริกามารักมาชอบนะครับ เขาบอกว่าแม่นเวอร์และยกนิ้วโป้งให้ด้วยนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะแต่ว่าเอามาแค่ส่วนหนึ่งมันเยอะเกินไปก็ กลัวพวกท่านจะเบื่อนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับผมดูดวงทางไลน์ส่งคลิปไปให้นะครับเพราะการสื่อสารฝ่ายเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแม่นไม่แม่นก็เลยถามเขาไปว่าแม่นไหมครับ เขาบอกว่าแม่นมากค่ะอาจารย์พื้นดวง นี่คือ นี่ก็ เพื่อนที่เรียนอักษรจุฬามาด้วยกันรหัส26นะครับ30 ปีมาแล้วที่เราเรียนนะครับ ก็บอกว่าเป็นห่วงป้ามากนะครับคุณป้าอายุ90 กว่าแล้วนะครับฐานะดีมีที่ดินเยอะที่สมุทรปราการเนี่ยนะครับ ป้าออกจากห้อง ICU เขาเป็นห่วงกลัวป้าไม่รอดนะครับ ผมบอกว่ารอดนะครับจริงๆผมจะไม่อยากจะพูดถึงรอดไม่รอดนะครับแต่เขาอ้อนวอนขอร้องนะครับเพื่อนกันเขาเข้าใจจรรยาบรรณหมอดู ก็เลยบอกว่ารอดนะครับ เขาบอกว่าเมื่อคืนปลอดภัยดีตอนนี้อยู่ ICU จะย้ายลงห้องปกติพรุ่งนี้ยังรอดอยู่ตามคำทำนายอาจารย์แม่นจริงๆฮ่าฮ่าฮ่านะครับ นี่เพื่อนกันตอนหลังก็ ไลน์ Messenger มาถามบ่อยนะครับ ตัวเขาเองก็ไม่ค่อยสบายเข้าโรงพยาบาลบ่อยเหมือนกันนะครับดวงดาวก็บ่งชี้นะครับบางคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะ ดาวบ่งชี้ ร้ายโรคร้ายเนี่ยนะครับดาวเสาร์เห็นชัดนะครับ ยิ่งในเลข7ตัวกับโหราศาสตร์ตรงกันดาวเสาร์เสียทั้ง2ตำราเนี่ยนะครับทั้ง2ศาสตร์เนี่ยโอ้โห มีความเป็นไปได้เกือบ 100% นะครับ โอเคนะครับขอบคุณชาวกรกฎที่ติดตาม ฟังคลิปของอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มด้วยดีตลอดมานะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทุกคนครับขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขตลอดปี 2564 ครับสวัสดีครับ